เมื่อตั้งใจไปเล่นสกีแต่ไม่ได้เล่น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจากนอร์เวย์ค่ะ วันหยุดนี้เราสองคนกับคุณสามีก็ขับรถนะคะไปต่างเมืองที่ชื่อว่าสีดานเพื่อไปเล่นสกี ทุกปีเราก็ไปเล่นอยู่แล้วนะคะ แต่ไปแบบไปเช้าเย็นกลับค่ะ แต่ปีนี้เราอยากพิเศษก็คือจะไปพักที่โรงแรมบนเขาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับที่เล่นสกีเลย แต่ก็ต้องผิดหวังค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้จุดที่เล่นสกีตรงข้ามโรงแรมที่เราจะเข้าพักนะคะ ปิดค่ะ เพราะว่าลมแรงมากๆนะคะ คืออากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส แต่ว่าเหมือนเป็นพายุหิมะนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นแล้วแหละตอนที่ขับรถเข้ามาจุดที่เล่นสกีคือไม่มีคนเลย ไม่มีรถจอดสักคันเลยนะคะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ยังเช็คอินโรงแรมไม่ได้ด้วย เพราะต้องรอบ่ายสาม ก็เลยไปเล่นสไลเดอร์รอนะคะ มันก็เล่นได้แหละเพื่อนๆ แต่ระหว่างที่เล่นนะคือหิมะก็ปลิวก็พัดลมแรงมากๆ ถ้าจะต้องขับรถไปเล่นสกีที่จุดอื่นแล้วมาเช็คอินที่โรงแรม เราก็ไม่โอเคค่ะ ถึงทริปเล่นสกีปีนี้จะล่ม แต่ก็ยังได้เล่นสไลเดอร์ และก็ถือว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศที่นอนด้วยค่ะ